พระคาถาโปร่งฟ้าของหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนครปฐม ทอยอสิกทอทอมะออืออือ โปร่งอือโปร่งอือกะขะขะจะเมจะอิถาเมตังอุมิเมอุอมิอิตาทียังอืออือ วาเอติภูตังจิตตังจิติพันธังพันกายพันธนุงเอวะโทวะอาโปร่งรุ่งโรจน์โอตาไถยะกายะเอวกามานิสีสตวา สัพเพชนาพหูชนา สัพพาอิตาทิโยพหูอิตาทิโย สัพเพปุริโสพหูปุริโส สัพเพบดีพหูสหบดี สัพเพชนาพหูชนา สัพเพอมวาอืออือพหูอมวาอืออือ สัพเพพรหมา สัพเพกุมารีวา พหูนรีวา มะอาอุมะมะอาอุมิอีอาอัมอึงนะมะอิสวาสนะสนะสวาอินะอุมะอาอืออือวาพุท ทังอายเนยนิมิคณสะคะควิตัสสะควะโตคมินะ คำแผ่เมตตา ขอบุญนี้ให้ถึงบิดามารดาครูอาจารย์เทพเทวดาประจำตัวข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรที่จองเวรข้าพเจ้าอยู่ขณะนี้แล้ว เจ้าที่เจ้าทางวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลายขอให้ได้รับส่วนบุญ และเมื่อท่านรับส่วนบุญแล้ว ได้โปรดอโหสิกรรม และนำพาโชคลาภมาสู่ข้าพเจ้า ด้วยเถิดสาธุ